จุฬา ร้อยห้าสิบเซนครับ หัวแต่ติดผ้าแล้ว มัดเข้า มากกะนิว
เอื้ออี
มาถ่ายไกลๆให้
พอมันขึ้นแล้วจามเลย
แค่ฉันต้องตาย
มันยังมาอีกอยู่ โอ้โห ไอ้ กลับบ้าน เฮ้ย ไหนล่ะ โอ้ยมันวุ่นวายจังผัก
น่าสงสารอ่ะ
กำลังแต่เขา
เออจริงตัวนี่ละแม่ดูคนนี้ละ
โอ้ย
มาเลยโอ้มึงเรื่องเลย โอ้ยหมดกัด
โอ้
งามงามงาม
ย
มีสีอื่นมาบ้าง
ผมไปเบิ่ง มันมีลายสีลายทางทหาร
สี
แล้วก็สี
เนี่ยสีแบบเสียแบบนี้นะ
จะทึบกว่านี้เป็นแดงกว่านี้แดงออกจากน้ำตาลเลยมี
เออ นี่เจ๊
แล้วก็แม่นแล้วก็เป็นสี
อยู่ไกลบ่นี่
มีมีหม่องมีนี่
เจ๊
เปนอนครับผม
ว่าไปซื้อลูกได้ยัง
อืม เปนอนครับมัน
อยู่ตาเบาจุฬาวะ
มัน ผมลุง
รอของผมคือกันนี่
ลุงต้องไปเลือกสีเบิ่งแต่ว่า
ว่าอยู่ของผมคือกัน
แต่ว่า สีเด่นๆมีสีน้ำเงินนี่แหละแล้วก็อันนึงจะเป็นเขียวขี่ม้ามั้งแล้วอีกอันนึงจะเป็นเงินเสียบอกแค่ทึบ
บ่เอาลุงอยากได้สี
พี่บ่มักอันนี้เลย
แดงเข้มๆ
เดี๋ยวถอดเสียผม
ๆเออ
คือเดือน
สับ
โอ้ย
ที่
ที่ว่าเอามาขายสิเป
ที่อะไรที่พี่เห็นมันรู้สึกว่า คิดฮอด
ไปเข้านำบาวไอ้พ่อ
เออ
หรือว่ายังยังสียังอยากมัน
เดี๋ยว
หาล่มเห็นว่านั่น ซึ่งมัน ลุงคิดว่ามันจะบ่หนักปานใด
บ่หนัก มันก็
เพราะว่าอย่างที่ หนึ่ง เวลาขึ้นไปอุ้มร่มแล้วน่ะ
แม่มาอีกแล้ว
ลมมันออกได้ไหม
แม่นบ่
เออ เอามันยังไม่อยู่หมาทุ่งนี่ไหม
บ่มีไหม บ่มีไหม
เฮ้ย
พี่ต่อ ไม่รู้จะ
โอ้ย เออมาเล็กหน่อย ไปหาตีมันเลยนะบัดนี้นะยายมันแล่นน้ำ
อ๋อมันก็ติดคือเก่าบ่นี่ลุงลุงออกจังไดนี่
เอาตีกับตัดออกตัว
นั่น
ต้องสับ
เห็นบ่สรุปก็ได้ติดคือเก่า
เอาตีมันไม่ตีหลาย
เออเด้
พี่เอาหัวใจขึ้นพี่สิกดให้แต่
โซตีแต่ริมๆนี่เลย
พี่น้ำมันไทย
ดีมันสิติดหมด
เอาขึ้น
พื้น ก็เพิ่งจะตัดออกอีกแล้ว
เอาขึ้น
นั่นนะผมตัดนี่แหละไป
เอาขึ้น
แล้วผมตัด
พี่
หาเสียมันบินขึ้นนี่ใช้ได้ก็จริง
พี่บ่กดติดตามผู้หญิงคนนี้เด้ เพราะว่านี่พี่บ่มัก
มันก็พอดี
ฮะ
อ่ะ
พี่
เจาะบ่ได้
มักแต่ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าน้ำมอนไปกรุงเทพ
เจ้าของมันมาสองคนนั้นยังบ่ไปโรงเรียนไหนก็มือกัน
ผู้ใดล่ะ
ดูนะ
เจ้าชื่อหยัง
น้ำเบาป่ะนี่
พี่นิวเฮ็ดหยังนี่
ฮะ
น้ำเบา
หยังนี่
บ่ทันได้เติงเดี๋ยว
มึงนำมึง
นี่จะดีรอฟังเสียงธนูเจ้าเสียดายแต่ธนูว่าบ่ได้ดอกเฮ็ดได้อยู่
พี่นิวเฮ็ดหยัง
เฮ็ดว่ามันเฮ็ดตามใจเฮาหรอกว่าแต่ธนูนี่มันเฮ็ดยาก
ไหน
ตัวสิได้เสียงตัวสิได้
พี่นิวเฮ็ดหยัง
เจ้าไฟแช็กอยู่นี่เจ้าเอาที่มันยังไม่หลุด
ตายมีหายซอง
เอ้า
ผมเอาให้ลงไป
บ่แล้ว
ใจไม่ต่อ
ไอ้นี่บ่มีเลย
โอ้นี่ได้เห็นแล้วเห็นแล้ว มันตก
โอ้จะรู้ใจมั้ง
ปาด
โอ้ย ดีจังเลย
นี่น่าใส่สอยหยัง
คุณละออก
ไม่ใช่
พิษจังหวะของมันมันเด้งๆ
ใจไม่
แล้ว
แต่ว่าแต่ว่ารถตีสองมาล่มควายล่มลางหมดเลยบ่แม่นติ
ต่อ อยู่ดีๆเปลี่ยนไป ไม่รู้ทำไม
ลุงลุกขึ้นมามันตีเลยวะตีสองกว่า
ไม่เปลี่ยนไป
อ่า
เราขาดไปแล้ว
ไม่เป็นไร
จะไปแล้ว
เออ เราที่ขาดอยู่ช่วงประมาณ
ไม่เปลี่ยนไป กันสักครั้ง
หนึ่งกว่าๆนี่ล่ะ พอตอนหกทุ่มน่ะลุง นั่งเหลาปีกว่าวอยู่ไหม
พี่กดตรงนี้แล้วกัน
ไม่อยู่ผู้เดียวเนาะก็นั่งผิงไฟอยู่
ผมก็มาหาอยู่เด้
มาสบาย
เศร้าๆเอาคือว่า สิไปตัดไผ่เนาะ ก็เลยมาหา
พี่นิ้วไปไหนไป
ไปสินอนเดี๋ยวตีลุกขึ้นจากกองไฟ
โอ้
ขึ้นไปนอนไปอาบน้ำ
เพลงมวนๆดู
อาบน้ำตีสาม
โอเค นี่นะอืม
ขึ้น
ขอเพลงนี้ได้บอกคำเดียว หืนี่มองเพลงนี้ โอเค อยากเอาเพลงนั้นให้
เก่าว่ายังไม่ปิดประตูรถที่ทางไหนวะเดี๋ยวกึบเดี๋ยวกึบ
เพลงสุดท้ายที่น้องมักที่สุด
ว่าอะไรสิ
อืม
โอ้ห่า
อันนี้น้องเปลี่ยน
กูงวกหน้างวกหลังเลยว่ามันรถผู้ใดมาจอดนี่
เสร็จแล้ว เขาสั่นบ่เนี่ย สั่นด้วยเนาะ
นั่น
เอาเพลงนี้ เพลงนี้เอาเพลงนี้ ดาวน์โหลดเลย
ฮะ
ดาวน์โหลดเลย
ดาวน์โหลดโอเค
จังได๋มึงจับเอา
เดี๋ยวใหม่ยังไม่แห้ง
เดี๋ยวแล้ว
บ่ว่าว่าวจุฬาเนี่ย
พี่รู้สึกทายเหรอ
มึงปล่อยแล้ว
บัวปล่อยยังไงวะ
ไม่มา
ธนูก็ยังบ่เสร็จ
พี่นิวพี่นิวสีทายเหรอ
โอ้ย ปาดหูออกกูดังนี่
แล้ว
แย่
เก่าตัวนั้น
ค่อยทาย
พี่นิวพี่นิวหันหน้ามา
ปาดหัวออกก็เสียบไม่แล้วตัว
นี่ดิปีกอันนึงแม่ลุงคือบ่เฮ็ด
เอาก็ยังว่านั่งเหลาอยู่เมื่อคืน เหลาไปทางเดียว
อีพี่นิว
รถอีหยัง
อ่า
ไป ห้วยรถยังทางแม่นเนาะ
นี่ <laughs> โดนโดนโดน
บอกเอาเอาฟิลเตอร์อันใหม่ โอ้ยมาฟิลเตอร์นี่
เออ ดูก็ล่ะ แต่ว่ายังมาปิดประตูอยู่ไกลมันคือยังรถมาจอดอยู่บ่เท่า
อ่าทายไม่ก็ได้
เอากล้องหน้ากล้องน้ำเรียกสวย
ได้ประตู
อืมระแวง
โอเค จัดให้ครับ จัดให้ครับ
เฮ้ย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 
แต่ฟิลเตอร์มาเรียก
เอ๊ะ ไว้สวยแมว ไว้สวย
ประมาณนี้คร่าวๆ
พี่นิวพี่นิวเอาอันนี้บ้าง
เสร็จแล้ว พร้อมวิ่งเดี๋ยวหาสโนมาใส่ครับผม
อยู่คนเดียวมันเหงา
เจ็ดนาที นี่ครับงานไม้ไผ่
ไอ้ฟังสิเอาวันนี้เพศทำไม
สูตรเบ้าจริงอุบลครับ <laughs> เปิดช่อง
พี่นิวพี่นิวเห็ดอีหยังเนี่ย
ขาค่อนข้างบาง
เอาอันไหน อันนี้ก็สวยเด้
เนาะ
ฉันเลือกเอา
ครับการมัด
เดี๋ยวเดี๋ยวขยาวให้
ครับผม
ขยาวแรงๆ